สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการเตรียมประชุมขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพในสถานศึกษานำร่องผู้บริหารทั่วประเทศพร้อมสร้างค่านิยมคนรุ่นใหม่ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบหมายให้นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายด้านสุขภาพของกระทรวงศึกษาธิการ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติกล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมว่ากระทรวงศึกษาธิการจะเร่งหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดทำโครงการที่เหมาะสมกับสถานศึกษา การจัดทำธรรมนูญสุขภาพของนักเรียนซึ่งถ้าธรรมนูญฉบับนี้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมแล้วก็จะเป็นข้อปฏิบัติที่แต่ละโรงเรียนสามารถนำไปใช้ในการออกแบบกฎระเบียบ อย่างที่ทราบกันดีว่าขณะนี้ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาวะในทุกด้านของกระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะปัญหาสุขภาพทางจิต ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขพบว่าสถานการณ์การเจ็บป่วยทางสุขภาพจิตคนไทยมีแนวโน้มสูงขึ้นเด็กและวัยรุ่นมีปัญหาสุขภาพจิตเพิ่มมากขึ้นและมีช่วงอายุที่น้อยลงเรื่อยๆ ปัญหาสารที่เป็นอันตรายยกตัวอย่างเช่นบุหรี่ไฟฟ้าเพราะปัจจุบันสามารถหาได้ง่ายและอาจจะเกิดจากพฤติกรรมเลียนแบบที่เกิดจากกลุ่มเพื่อนหรือสังคม จึงอยากให้มีการจัดกิจกรรมการดูแลสุขภาวะของนักเรียนและครูของกระทรวงศึกษาธิการเพื่อให้สังคมได้รับรู้ว่ากระทรวงศึกษาธิการได้มีการให้ความสำคัญในเรื่องนี้และเพื่อสร้างเสริมองค์ความรู้ด้านสุขภาพจิต และที่สำคัญคือให้โรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลนักเรียนครูและบุคลากรทุกคนในโรงเรียนยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมาเรื่องครูนอนเวรทำให้สังคมนั้นตื่นตัวเกิดกระบวนการคิดและแก้ไขปัญหาร่วมกัน ฝากให้ทุกคนร่วมมือการจัดงานหรือกิจกรรมเพื่อสร้างการรับรู้และกระตุ้นให้สังคมมีความตื่นรู้ว่าสุขภาวะทุกด้านของนักเรียนและครูมีความสำคัญที่ต้องช่วยกันดูแล ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนได้เตรียมจัดประชุมปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมศักยภาพและสนับสนุนเสริมสร้างพลังให้กับหน่วยงานในระดับพื้นที่กำกับดูแลการศึกษามีบทบาทเป็นพี่เลี้ยงให้สถานศึกษาในการพัฒนาและขับเคลื่อนธรรมนูญการศึกษากลุ่มเป้าหมายได้แก่ ศึกษาธิการภาคและศึกษาธิการจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้แทนสอส สกร สช และผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่ โดยจะจัดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคม 2567 ทั้งในรูปแบบของออนไซต์และก็ออนไลน์ค่ะ สำหรับปัญหาบุหรี่ไฟฟ้า ปัจจุบันเป็นประเด็นปัญหาสำคัญที่กำลังคุกคามเด็กและเยาวชน การป้องกันและควบคุมสามารถทำได้ ด้วยการสร้างการรับรู้อันตราย และการเสพติดให้แก่เด็กและเยาวชน ควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนต้องร่วมมือบูรณาการ สอดแทรกความรู้ ให้สอดรับแต่ละช่วงวัยให้รู้เท่าทันการเสพติด รวมทั้งการตลาดของบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อสร้างค่านิยมคนรุ่นใหม่ ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า ที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการได้สั่งการไปยังทุกสถานศึกษาในสังกัด ให้สร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับภัยที่มาจากบุหรี่ไฟฟ้า ห้ามสูบในสถานศึกษา โดยยึดกฎระเบียบเช่นเดียวกับการห้ามสูบบุหรี่ธรรมดา รวมไปถึงผู้บริหารคณะครูต้องตรวจตราภายในสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด เพื่อร่วมกันให้เกิดการขับเคลื่อน การพัฒนานโยบายสาธารณะ ประเด็นการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้า และการปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชน ลดอัตราการเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม